ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่ทุกเหล่า ในทุกชั้นทุกภูมิ ขอนอบน้อม ต่อองค์พุทธะ องค์มหาพุทธะ ทรงได้โปรดเป็นประธาน ขอประกาศสละประกาศถอน ในปณิธาน ในความเมตตาทั้งหลาย ที่มีต่อสารวัตร ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จนกลายเป็นความผูกพัน กลายเป็นข้อผูกมัด เป็นพันธนาการ ต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในอธิวาสนาบารมี ในบุญบารมี ในความเป็นเลิศ ในศาสตร์ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน คำมั่นสัญญา ที่ได้เคยให้ไว้ ต่อลูกหลานบริวาร ต่อองค์มหาบารมี ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ต่อผืนแผ่นดินทั้งหลาย ในทุกแว่นแคว้นดินแดน ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในธาตุในขันธ์ ในกายในจิต ในรู้ในเห็น ในสัมผัสธรรมารมณ์ แม้แต่การตั้งเอา ในมรรคผลนิพพาน ในความหลุดพ้นทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน การตั้งจิตอาฆาต การผูกพยาบาท จองเวรจองกรรม ต่อบุคคลใดก็ตาม และน้อมกราบขอขมากรรม ในกรรมอันใด ที่ได้สัมผัสสัมพันธ์ เกิดร่วมสมัย กับองค์มหาบารมี และภาคส่วนทั้งหลาย แห่งองค์มหาบารมี หากมีใจปฏิเสธ มีอคติ คิดเบียดเบียนทำร้ายทำลาย คิดอิจฉาริษยา คิดช่วงชิง ในทุกสิ่งทุกอย่าง จากองค์คุณทั้งหลาย หรือสิ่งใด ที่ได้ล่วงเกิน ต่อพระอรหันต์ พระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ เหล่านักบวชทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้บำเพ็ญพจน์ทั้งหลาย การล่วงละเมิดล่วงเกิน ในคุณบิดามารดา เราครุครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณทั้งหลาย สิ่งมีคุณทั้งหลาย สิ่งใดก็ตาม ที่ได้เคยปฏิเสธ ต่อการบวชทั้งหลาย ต่อการโปรดสรรพสัตว์ ต่อการเสียสละ แห่งองค์มหาบารมี และผู้โปรดสรรพสัตว์ กรรมหนึ่งกรรมใด ที่เหล่าข้าพเจ้า ได้เคยเป็นเหตุ สร้างเรื่องสร้างราว ยุยงยุแย่ ให้เกิดความแตกแยก ซึ่งกันและกัน ในลูกหลานบริวาร แห่งองค์มหาบารมี กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยกักขังหน่วงเหนี่ยว ดวงจิตดวงวิญญาณ เหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย ให้อยู่ภายใต้อำนาจแห่งตน เข้าครอบงำ ปั่นจิตปั่นใจ ให้หลงสร้างกรรม ให้หลงเบียดเบียน ต่อบุคคลทั้งหลาย กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น จะรู้ก็ตาม ไม่รู้ก็ตาม ที่ไม่ตรงต่อสัจธรรม ไม่ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม ขอให้กรรมทั้งหลาย เป็นอโหสิกรรม ด้วยเทอญ อโหสิ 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 โอ้ไม่ข้องไม่คาแล้วไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไม่ยึดแม้แต่ปณิธานปณิธานใดๆที่มีแล้วก็คือเป็นปณิธานในการสละอยู่แล้วไม่ต้องเป็นปณิธานแบบผูกมัดไม่เป็นปณิธานแบบยึดติด ที่ต้องช่วยให้ได้ต้องทำให้ได้ต้องมีเมตตาต้องมีแบบไหนอีก ไม่จำเป็นต้องมีบารมีแบบไหนอีก บารมีทั้งหลายทั้งปวงจะสิบทัศสามสิบทัศบารมีส่วนใดก็ตามวิริยะบารมีขันติบารมีเมตตาบารมีก็แล้วแต่ก็สรุปสู่ความไม่ยึดติดก็คือสุญญตา เมตตาสุญญตาเมตตาสุญญตาเมตตาที่ไม่เอาในเมตตาเองเมตตาที่ไม่เกี่ยวกับเมตตาหรือไม่เมตตาเองนั่นแหละเป็นเมตตาที่ กว้างขวางไปในสังสารวัฏเขาเรียกว่ามหาเมตตาราบเรียบไปหน้ากองไม่แยกแยะ ไม่ได้แยกแยะไม่กับสังสารวัฏไม่ได้แยกแยะนิพพานกับสังสารวัฏ เหมือนว่าว่างกับว่างเหมือนเหมือนกันไป ว่างล้างเหมือนเหมือนกันไปนั่นเองส่วนอุปโลกแห่งกายแห่งจิตทั้งหลายก็เป็นแค่สิ่งอุปโลก เอามาอาศัยในการโปรดสรรพสัตว์ ในการเกื้อกูลก็แล้วแต่ที่เธอจะเรียกว่าช่วยเหลือก็แล้วแต่ด้วยความสงสารด้วยความเมตตาใดๆที่มีมามันเป็นปณิธานในการเสียสละอยู่แล้ว ตามองค์มหาบารมี แต่พอมันมาตั้งเอานี่แหละมันก็เลยเป็นข้อเสียของทุกทรงจิตเนี่ยคือตั้งเอาตัวเอาตัวเดียวทำให้ก่อเกิดกรรม ตั้งเอามากๆเข้ามันก็เกิดการอิจฉาริษยาเกิดการช่วงชิงชิงดีชิงเด่นชิงที่จะมีชิงที่จะเป็น สิ่งที่มีที่เป็นอยู่แล้วไปตามฐานบารมีของทุกคนมันมีอยู่แล้วในแค่เปิดออกให้สู่สังสารวัฏไป ก็จะได้สรุปสู่มหาเมตตาสุญญตา ไม่ใช่เมตตาแบบเลี้ยงดูปูเสือไม่ใช่เมตตาแบบช่วยเหลือเกื้อกูลแบบให้อยู่ได้ให้มีได้ แต่อันนี้หมายถึงการสรุปจบให้สังสารวัฏไปด้วยจบให้ จบให้สังสารวัฏยุติช่วยยุติกรรมยุติเหตุยุติสมุทัยยุติปฏิจจสมุปบาท ปฏิการวนเวียนในการสร้างกรรมและเสวยผลแห่งกรรมคือการไม่เจริญกรรมการเจริญกรรมไม่ว่าเจริญกายเจริญจิตเพื่อมุ่งหวังตั้งเอาในสิ่งใดๆแม้ที่เรียกว่าบุญบารมี ก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นเหตุสมุทัยที่ทำให้ลำบากทำให้ทุกข์ยากไปด้วยกัน ดังนั้นก็ต้องในบทสรุปแห่งความไม่ยึดติดเนี่ยมหาสุญญตา มหาสุญญตานิพพาน นิพพานที่ไม่ใช่นิพพานเองนิพพานที่ไม่ยึดในนิพพานเองวาสนาที่ไม่ยึดในวาสนาเองบารมีก็ไม่ได้ยึดในบารมีเอง เพราะบารมีก็เป็นกรรมชนิดหนึ่ง เป็นแค่อุปโลกแห่งบารมีในการ อาศัยโปรดสังสารวัฏ เพราะไม่มีสังสารวัฏเป็นเหตุก็ไม่ต้องมีการโปรดเมื่อมีสังสารวัฏมันยังมีเหตุแห่งความเป็นสังสารวัฏอยู่ จึงอุปโลกดำริมหากรุณาในการโปรดสัตว์ขึ้นมาเขาเรียกว่าอุปโลกแม้แต่บารมีทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่บารมีเพื่อมุ่งหวังตั้งเอาในความเป็นบารมี ไม่ได้ตั้งเอาเพื่อความเป็นพุทธภูมิไม่ใช่ตั้งเอาเพื่อความเป็นอะไรอีก เพราะว่างนี่จะไปทำเอาว่างไม่ได้ว่างนี่จะเพื่อไปว่างอีกไม่ได้ เพราะว่างก็ไม่ใช่ว่างเองไม่มีความหมายในความเป็นอะไรเมื่อมาแยกแยะความว่าว่างกับสังสารวัฏนิพพานกับสังสารวัฏ มันเลยเกิดความยุ่งยากลำบาก เกิดทิฏฐิมากมาย เกิดการกระทำมากมายเกิดการกระทำหลากหลายในสังสารวัฏเนี่ยเกิดพฤติกรรมต่างๆในกรรมแม้แต่พฤติกรรมต่างๆก็เกิดจากการที่ตั้งเอาทั้งนั้น จนเกิดการบวงสรวงการบูชาซึ่งกันและกันวิงวอนร้องขอ แม้แต่คำมั่นสัญญาที่มีให้กันไว้นั่นก็ยังเป็นสิ่งที่ยังค้างคาในจิตในใจดวงวิญญาณทั้งหลาย ไม่อาจจะสลัดเพราะว่าเมื่อตั้งเอาซึ่งกันและกันแล้วมันเกิดความเสียดายเสียดายแม้แต่ความตัวมันเองเนี่ยเสียดายในความรู้สึกเนี่ยแหละ เสียดายความรู้สึกความอะไรอาวรณ์มันเลยเสียดายเพราะมันตั้งเอามา พอมันไม่ตั้งเอาแล้วประกาศสละออกไปในสิ่งที่มันเป็นการตั้งเอามาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันก็จะไม่ในการหวงไม่มีความเสียดายอะไรอะไรเอง ที่มันยังรู้สึกเสียดายรู้สึกอะไรอาวรณ์มันตั้งเอาตัวเดียวก็แค่ประกาศสละไป ที่จะตั้งเอามากี่ภพกี่ชาติก็แล้วแต่ จะได้อัพสู่การโปรดสรรพสัตว์อัพสู่การให้ให้ที่ไม่เอาให้นั่นแหละคือการอัพ เพราะให้มันโอเคอยู่แล้วที่ให้มามันก็เป็นการให้อยู่แล้วแต่ว่าให้แบบสู่การที่ให้ที่สิ่งที่ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาในตัวไม่เอาเองนั่นนะให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ให้ในสิ่งที่ไม่ใช่จิต เพราะฉะนั้นจิตยังเป็นอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ความรู้สึกดีก็ยังไม่ใช่เมตตาก็ยังไม่ใช่ เพราะเมตตาก็เป็นอารมณ์กรรมชนิดหนึ่ง รู้สึกดีรู้สึกไม่ดี รู้สึกสงสารเดี๋ยวก็มาใจร้ายต่อกันอีกเนี่ยนั่นเขาเรียกว่าอารมณ์กรรมให้อารมณ์กรรมซึ่งกันและกันไม่ได้ในสังสารวัฏนี้ต้องให้ในสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งอะไรอยู่แล้วคือความไม่ยึดติด เพราะว่าไม่ยึดติดเนี่ยมันไม่ยึดนะแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ยึดเองในตัวมันเองเนี่ย นั่นนั่นก็สรุปดีๆ จะได้ จบตาม องคุณแล้วก็เป็นผู้ที่จบให้สังสารวัฏเหมือนเหมือนกันไป เนี่ย เป็นการสรุปจบช่วยสังสารวัฏไม่ใช่สรุปจบเพื่อตัวมันเองหรือเพื่ออะไรอีก จบเหมือนเหมือนกันไปจบที่ไม่เอาจบเอง นิพพานที่ไม่เอานิพพานเอง แม้แต่ให้ก็ไม่เอาในการให้เองเนี่ยอันนี้จะแบบช่วยแบบแล้วแล้วไปเลยไม่ติดใจในการช่วยไม่ติดใจในการเกื้อกูลเมตตาอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มีมามันก็จะเป็นการสงเคราะห์ แบบแล้วแล้วไปในทุกภพทุกชาติเพียงแค่อุปโลก ดังนั้นก็ไม่ได้ห่วงห่วงที่จะ ยึดติดอะไรกับลูกหลานบริวารแห่งครอบของความเพราะเป็นลูกหลานบริวารคือเป็นการครอบอุปทานเรียบร้อยแล้วสังสารวัฏนี้กว้างขวาง แต่เธอมาทำให้คับแคบไงพวกตัวเอง ลูกหลานตัวเองบริวารตัวเองบ้านเมืองตัวเองเอาตัวเองมาจากไหน ก่อนที่จะเป็นตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเองอ่ะ ก่อนที่จะเป็นบ้านเมืองก็ไม่ใช่บ้านเมืองก่อนที่จะเป็นลูกหลานตัวเองก็ไม่ใช่อะไรอยู่แล้วก่อนแล้วอ่ะ แล้วจะมายึดติดว่าเป็นอะไรได้อีก ดังนั้นก็ให้มันเปิดกว้างออกไปแค่นั้นแหละมันจะได้กว้างขวางว่าสังสารวัฏเนี่ยมันมีหลายภพชั้นภูมิ ไม่ใช่ลำบากอยู่กลุ่มเดียว ไม่ลำบากแค่พวกเดียวมันไม่ใช่พวกใครพวกมันกลุ่มใครกลุ่มมัน บริวารใครบริวารมันไม่ใช่มันหมายถึงมหากรุณาที่เปิดกว้างไปในสังสารวัฏไม่มีประมาณ ไม่มีขอบเขตไร้ร่องรอย ไร้ร่องรอยนี่มันหมายถึงหมดความเป็นผู้โปรดและผู้ถูกโปรด ดังนั้นการโปรดทุกครั้งมันคือการจบให้สังสารวัฏอย่างเดียวเลยไม่มีการมาหอบหิ้วเอาบริวารไม่หอบหิ้วเอาอะไรจากสังสารวัฏ ก็ต้อง ระลึกดีๆว่าลงมาให้มาให้ไม่ใช่มาเอา ดังนั้นถ้ามันตั้งเอาแล้วเนี่ยมันจะเป็นกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น จะก่อเกิดการเบียดเบียนกันก็มันเอา ถ้ามันไม่เอาเสร็จแล้วมันก็ไม่มีมรรคมีผลไงไม่มีการเจริญกรรมแบบไหนเพื่อเสวยผลแบบไหนอ่ะ ตัวเอาตัวเดียวมันทำให้เกิดมรรคเกิดผล บางพวกก็ต้องไปคอยละคอยวางคอยปลงคอยปล่อย เพื่อที่จะหลุดพ้นเพื่อจะวิมุตติ บางพวกก็คอยเอายึดติดในสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นโลกก็ตามตามทำก็ตามก็เอาเอาเอา เอาแล้วมันเอาแล้วมันตันไงตันในการเอาเพราะเอายังไงก็เอาไม่อยู่ เพราะมันไม่ยึดในตัวมันเองมันสลายในตัวมันเองตลอดเห็นไหมก้อนหินดินทรายที่เราสร้างกันมาเนี่ยมันก็สลายในตัวมันเองตลอด เสื่อมในตัวมันเองตลอดนั่นก็เรียกว่าอนิจจังในอนิจจังเองไม่ยึดในความไม่ยึดเอง ดังนั้นเธอที่เธอเห็นยังเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เพราะว่าอะไรมันยึดอุปทานไปเสร็จแล้วในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็แค่มันเปิดกว้างออกให้แค่นั้นเองแล้วต่อไปดินก็ไม่ใช่ดินหินก็ไม่ใช่หินอากาศก็ไม่ใช่อากาศธาตุก็ไม่ใช่ธาตุ ความรู้สึกก็จะไม่ใช่ความรู้สึกอีกต่อไปเพราะความรู้สึกก็เป็นอารมณ์วิบากแค่ชั่วคราวไม่ใช่อารมณ์จริงๆ ดังนั้นก็ต้องอาศัยมหากรุณาในการดำริออกในการดำริให้กว้างๆออกไป จ้าออกไปไม่มีประมาณจ้าออกไปไม่มีขอบเขต อย่าสร้างขอบเขตเฉพาะตนว่า ครอบครัวแห่งตนบริวารแห่งตน หรือสมบัติแห่งตนหรือแม้แต่ว่าแผ่นดินแห่งตนเพราะแผ่นดินทุกที่เยื้องย่างอยู่เนี่ยที่เดินอยู่ที่ผ่านไปผ่านมาแต่ยุคสมัย เป็นแค่แผ่นดินที่อาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอาศัยแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรยึดอะไรอยู่แล้วในตัวมันเองนั้นตัวมันเองก็ไม่ยอมพยายามจะยึดอะไรอีก แล้วจะเป็นเนื้อหาเดียวกับพุทธมหาโพธิสัตว์เนื้อหาเดียวกับผู้โปรดสัตว์ตลอดกาลที่ไม่ต้องการที่จะเอาอะไรกับสังสารวัฏ แต่มาจบให้เรื่อยๆจบให้เรื่อยๆเหมือนเหมือนกันไปนิพพานกับสังสารวัฏเป็นสิ่งเดียวกันไป นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเองสังสารวัฏก็ไม่ใช่สังสารวัฏเองแต่มีเหตุแห่งสังสารวัฏ เหตุของสรรพสัตว์เกิดการเสวยผลแห่งกรรมนี่แหละมันเลยเป็นต้องมาเหตุใหม่สร้างเหตุใหม่ซ้อนผลเก่า ดังนั้นก็แค่ยุติเหตุคือยุติสมุทัยไม่ต้องไปคอยแบบไหน กับกายกับจิตกับสรรพสิ่งอีกคือไม่ต้องไปปลดเปลื้องอะไรอีกส่วนกรรมวิบากที่มีปรากฏ ก็ไม่ต้องไปปลดเปลื้องสำนึกอะไรหรอกแค่แค่ปลงกรรมไปอโหสิกรรมไปขอขมากรรมไปคลี่คลายวิบากไปแค่นั้นเองส่วนกรรมมันจะมีส่วนไหนมันก็คลายในกรรมเองอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้เสวยจริงๆ แต่มันเป็นหลงเสวยมันก็เลยทุกข์ทุกข์ที่พยายามจะหนีจากทุกข์ ก็เลยเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์แต่ทุกข์อนิจจังนี่มันทุกข์ที่มันผ่านไปในตัวมันเองอยู่แล้วตลอดกับความความว่าทุกข์เนี่ย ความทุกข์ขังมันไม่ยึดในความเป็นทุกข์เองเห็นไหมเธอความรู้สึกของที่เธอทุกข์มาเนี่ยมันก็เป็นแค่อารมณ์ อารมณ์ทุกข์เดี๋ยวก็อารมณ์ไม่ทุกข์สลับสับเปลี่ยนไปตามเหตุ เพราะอะไร เพราะมันอยู่กับเสวยการเสวยไงมันก็เลยเสพ เสพการเสวยผล ผลแห่งการบารมีต่างๆก็เสวยทีนึงพอมันไม่ได้ดั่งใจมันก็เสวยแห่ง ผลแห่งความ เป็นที่ว่าอกุศลกรรมนั่นแหละ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปเสวย คือไม่ต้องไปสร้างเหตุเพื่อเสวยอะไรอีก แม้แต่อธิวาสนาบารมีบุญบารมีไม่ต้องเอาบารมีเพื่อที่จะให้เต็มเต็ม ไม่ต้องให้เพื่อเต็มบารมีแบบไหนอีก แต่สรุปบารมีทุกบารมีลงมา สู่มหาสุญญตานิพพานในการโปรดสัตว์ แล้วมันจะเป็นอัจฉริยภาพ เป็นวัชระในการจบให้สังสารวัฏในขณะที่เป็นนั้นเลยบารมีจะรวมกันเลยไม่ต้องจำเพาะ ไม่ต้องจำเพาะบารมีไม่ต้องจำเพาะตรงอะไรแล้วบารมีทุกขันธ์ ที่มันปรากฏในกายธาตุหรือจิตธาตุก็แล้วแต่ที่ถูกอุปโลกขึ้นมามันก็จะเป็นบารมีใน การโปรดเลยทันที เป็นวัชระให้สังสารวัฏเลยจบให้สังสารวัฏตัดฉับพลันให้สังสารวัฏยุติฉับพลันให้สังสารวัฏคลี่คลายให้สังสารวัฏ ไม่ใช่ไปเติมอะไรให้สังสารวัฏมันเป็นอะไรขึ้นมากขึ้นไปอีกนั่นแหละ ดังนั้นบัญญัติอะไรหรือแม้การดำริอะไรเนี่ยมันก็เป็นการสรุปล้างในการใช้บัญญัติด้วย คือล้างในการอุปโลกด้วยแม้แต่การอุปโลกคำพูดขึ้นมาในในภาคหยาบส่วนภาคทิพย์ก็อุปโลกแม้แต่อุปโลกอานุภาพอุปโลกบารมีอุปโลก ลักษณะของบารมีบุญกุศลก็แล้วแต่ก็ต้อง แล้วแล้วไปในบารมีนั้นด้วยมันก็ถึงหมดจดมันก็เรียกว่าสรุปล้างในการอุปโลกไปด้วย ล้างในตัวล้างเองนั่นแหละไม่ต้องเป็นล้างอะไรเลยมันจะล้างในตัวมันเองเองจบในตัวมันเองเองเรื่อยๆเลย อย่างเงี้ยมันก็จะหมดจดเป็นเหมือนเหมือนกันไป มันไม่ต้องมีภาระที่ไม่ต้องมานั่งอุปโลกมหากรุณาอีก ไม่ต้องมามาเรียนการให้อีกเพราะมันให้มันไม่จบในการให้มันจะต้องมาเรียนใหม่ ถ้าให้มันจบในการให้มันมันก็หลุดในตัวมันเองอยู่แล้วตลอดไง แล้วสว่างไสวทันทีไม่ต้องมานั่งรอสว่างข้างหน้า เพราะเหตุในปัจจุบันมันก็ยังไม่เป็นปัจจุบัน แล้วจะไปเอาเหตุข้างหน้าเหตุอนาคตอีกมันเหลือเหตุอดีตอีกมันก็เหมือนกับทุกข์กับ สิ่งที่เป็นสมุทัยอยู่ตลอด ดังนั้นไม่ต้องเป็นสมุทัยแบบไหนอีกปัจจุบันที่ไม่เอาปัจจุบันนิพพานที่ไม่เอาปัจจุบันนิพพานเองแล้วมันจะไม่มีนิพพานแบบไหนอีก ไม่ต้องหลุดพ้นแบบไหนอีกมันหลุดในตัวหลุดเองอยู่แล้วตลอด นั่นแหละก็เรียกว่า ให้ให้เหมือนเหมือนกันไป ในการสว่างไสวให้สังสารวัฏแบบไม่มีประมาณ นั่นแหละมันจะเป็นเนื้อหาแห่งพุทธมหาบารมีในการโปรดสังสารวัฏ ที่ไม่มีภาระ ไม่มีภาระนั่นคือไม่มีกรรมเป็นภาระ ไม่ต้องเสวยนั่นเอง จึงสามารถโปรดได้โดยไม่เลือกเวลา ไม่มีการ เลือกไม่มีเวลาไม่มีการกำหนดเวลาไม่มี ขอบเขตนั่นเองมันเกิดการทะลุทะลวงไปในทุกๆภูมิชั้น แล้วมันก็จะเป็นสังสารวัฏที่ไม่เป็นสังสารวัฏอีกต่อไปจะไม่กระทบกับสังสารวัฏนะจะเป็นการโปรดสังสารวัฏ ที่หมด ภาระในการโปรด จะเป็นการโปรดสรรพสัตว์ตามพุทธะ ที่ได้สรุปจบให้สังสารวัฏอยู่แล้วเรื่อยๆเข้า ดังนั้นปณิธานใดๆที่มีกับองค์พุทธะปณิธานใดๆที่มีกับองค์มหาบารมีก็เป็นสิ่งที่ จะ ยังความพ้นทุกข์นั่นแหละเขาเรียกว่ายังความพ้นทุกข์ในสังสารวัฏอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเปิดกว้างออกไปในการให้แค่นั้นเองแล้วมันจะไม่จำเพาะคับแคบอยู่กับสิ่งใดๆที่ตัวเองหลงตั้งเอามากับสังสารวัฏ ก็ขอให้เป็นเนื้อหาแห่งการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมีแบบสมุจเฉทเด็ดขาดที่ไม่เนื่องด้วยเวลาไม่เนื่องด้วยอะไรทั้งนั้น ก็เรียกว่าไร้ขอบเขตไม่เนื่องด้วยเงื่อนไขใดๆในการโปรดไม่เนื่องเงื่อนไขใดๆในความเมตตานั่นเองและจะเป็นเมตตาสุญญตาตามองค์มหาบารมีไปนะ สิ่งใดนะที่ยังติดค้างในจิตในใจต่อลูกหลานบริวารต่อสังสารวัฏต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือกรรมที่ได้กระทบกระทั่งกระเทือนต่อผู้มีบารมีด้วยกันเองก็ตามระหว่างพระโพธิสัตว์กับพระโพธิสัตว์หรือกรรมหนึ่งหนึ่งใดๆก็ตามที่มีต่อสังสารวัฏต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย กรรมหนึ่งกรรมใดที่มีต่อองค์มหาบารมีในทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจะกี่ภพกี่ยุคกี่สมัยก็ตามหากได้เคยมีอคติมีคิดแตกต่างใดๆเคยลังเลสงสัยเคยไม่เห็นด้วยกับการโปรดสรรพสัตว์กับแห่งองค์มหาบารมี เพราะได้ไม่ถูกจริตแห่งตนเองใดๆก็ตามมาก็หมดทั้งสิ้นล้วนเป็นกรรมทั้งหมดทั้งมวล น้อมองค์มหาบารมีทรงเป็นประธานน้อมกราบขอขมากรรมขอให้กรรมทั้งหลายเป็นอโหสิกรรมด้วยเทอญอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสสว่างสวยร่วมกันไปนะ